EP นี้จะมาพูดถึงเรื่องของการทำ IF ในกี่ชั่วโมงได้ประโยชน์อะไรบ้างที่แตกต่างกัน อย่างที่เคยสัญญาไว้นะครับว่าจะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัยในทุกๆวันที่ลงใน TikTok นี้ ดังนั้นอย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ นี่เพิ่งวิ่งครั้งแรกมาในรอบ 3 เดือนเหงื่อเต็มตัวเลยครับเดี๋ยวเรามาพูดก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ การทำ IF ที่เวลา 12 ถึง 15 ชั่วโมงจะเกิดอะไรบ้าง การทำ IF ที่ 12 ถึง 15 ชั่วโมง ร่างกายเริ่มจะมีการ burn ไขมันส่วนเกินออกมาใช้ เนื่องจากว่าการใช้พลังงานจากน้ำตาลแล้วก็ไกลโคเจนเริ่มจะหมดไป นอกจากนี้นะฮะยังช่วยเรื่องของการเพิ่ม growth hormone ในร่างกาย แล้วก็ยังเพิ่มระดับของเทสโทสเตอโรนด้วยครับ ถ้าทำ IF ถึง 17 ชั่วโมง ร่างกายเราเริ่มจะเกิดภาวะ autophagy ก็คือที่หมอเคยพูดถึง EP ก่อนๆ ลองย้อนกลับไปดูได้ก็คือเซลล์ร่างกายเริ่มจะกัดกินเซลล์ที่เสีย เซลล์ที่จะแก่ เซลล์ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดการอักเสบ เซลล์ที่เป็นต้นกำเนิดของมะเร็ง ดังนั้นจึงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ชะลอวัยครับ ถ้าทำ IF ถึง 24 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันเต็มๆ จะเริ่มมีการเซตระบบของสเต็มเซลล์ของลำไส้ใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะลดภาวะลำไส้รั่ว ที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆ มากมาย โรคเกี่ยวกับผื่นผิวหนัง โรคเกี่ยวกับโรคระบบลำไส้บางชนิดนะครับ ถ้าทำ IF ถึง 36 ชั่วโมง ร่างกายเราจะเริ่ม burn ไขมันอย่างมากมาย ดังนั้น 36 ชั่วโมงนี้เหมาะกับคนที่ลดน้ำหนักมาหลายวิธีแล้วไม่ได้ผล ถ้าทำ IF ถึง 48 ชั่วโมงจะเกิดภาวะ dopamine reset ก็คือจะทำให้สุขภาพจิตใจเราดี อารมณ์จะสดใสขึ้น คนที่เป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้า ภาวะต่างๆ นี้จะดีขึ้น และถ้าทำ IF ถึง 72 ชั่วโมง หรือ 3 วัน อันนี้จะเกิดการ reset ของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายใหม่นะฮะ รวมทั้งระบบเม็ดเลือดขาวต่างๆ ดังนั้นจึงรักษาเรื่องของภาวะภูมิคุ้มกันต่างๆ โรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกาย รวมทั้งป้องกันโรคมะเร็ง สำหรับใครที่คิดจะเริ่มทำ IF แนะนำเริ่มจากน้อยๆก่อน แล้วถ้าเกิดเราสามารถปรับได้ ทนได้ ค่อยๆเพิ่ม การทำระยะเวลาที่แตกต่างกันนี้ ขึ้นอยู่กับภาวะร่างกายของแต่ละคนด้วย ขึ้นอยู่กับความถูกจริตของแต่ละคนลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าใครเคยทำ IF กี่ชั่วโมงบ้าง และอยากจะทำ IF ตามที่หมอพูดเนี่ย แต่กี่ชั่วโมงดี คอมเมนต์กันมาครับ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามหมอรัศภูมิ แพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ